สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของจอตรงรุ่นของตัว Alphard สามสิบ ฮะ จะเป็นจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะฮะ ความละเอียด ทู เค เลยนะครับ มาพร้อมระบบตรงรุ่นแบบนี้นะฮะ มีปุ่มต่างๆตรงรุ่นนะครับ เป็น แรม แปด รอม สองห้าหก นะฮะ ราคาคุ้มมากนะครับผม สเปคเทพรองรับระบบกล้องรอบคันด้วยนะครับผม นี่นะฮะ นี่เป็นตัว ซี พี ยู ของมันนะฮะ เร็วมากนะ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ตรงรุ่น Alphard สามสิบ มา unbox กันฮะว่าข้างในมีอะไรกันให้บ้างนะฮะ เปิดกล่องออกมานะฮะ ก็จะเจอกับส่วนของตัวอุปกรณ์แบบนี้เลยนะฮะ มาแบบนี้เลยนะฮะ นี่เป็นขอบข้างของระบบแอร์นะครับ นี่นะฮะ ระบบแอร์สองข้างนะครับ จะมีหลายรุ่นนะฮะ นี่ฮะ จะเป็นของสองรุ่นนะครับ แบบตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของตัวหน้าจอนะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นส่วนของตัวหน้าจอนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ตรงรุ่นเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับผม ในระบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวมาลองต่อใช้งานกันดูนะฮะ มาดูในส่วนของการใช้งานนะฮะ ตัวหน้าจอนะฮะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของการหมุนตรงนี้ได้นะฮะ นะเราสามารถเข้าหน้าแอปต่างๆได้นะครับ ลื่นไหลมากนะครับ นี่นะฮะ เพิ่มเสียงเสียงตรงนี้ได้ หน้าโฮมได้นะครับ ตรงนี้สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ นะฮะ ลื่นไหลมากนะฮะ เป็นตัวสเปคตัวท็อปนะฮะ แรมแปด รอม สองห้าหก นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ จอเป็น สอง เค นะครับ Android สิบสาม ตัวท็อปล่าสุดนะครับ ซี พี ยู สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ฮะ แรมแปด รอม สองห้าหก นะฮะ ของแท้แน่นอนนะครับผม ตัวท็อปเลยนะฮะ ใครใช้ตัวนี้ก็รองรับในส่วนของระบบกล้องรอบคัน สามหกศูนย์ ด้วยนะฮะ สามารถรองรับได้ ลื่นไหลมากนะครับ แรมแปด รอม สองห้าหก นะครับ ซี พี ยู ตัวท็อประบบ Equalizer นะครับ มาเต็มนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว CarPlay นะครับ แล้วก็ Google Map สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ Play Store นะโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ Media นะฮะ นี่เลย หน้าจอคมชัดมากเลยนะฮะ Video Player นะฮะ วิดีโอนะครับ สวยมากนะฮะ นี่นะฮะ ครบนะฮะ YouTube มีให้หมดเลยนะครับ ถ้าใครใช้ในส่วนของ Alphard สามสิบ มาใส่จอตรงรุ่น HDM Alphard ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ครบครบแน่นอนนะฮะ ลื่นไหลเร็วแรงตัวท็อปสุดณตอนนี้เลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ